แต่ว่ารสชาติของเขานะคะ แม่รักรับรองเลยค่ะว่ารสชาติดีอร่อยแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่รักจะมาแนะนำส้มสายน้ำผึ้งจากสวนที่อร่อยในอำเภอฝางค่ะ ส้มสายน้ำผึ้งที่อร่อยนะคะ จะต้องมาจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แต่ว่าส้มในอำเภอฝางแต่ละสวนนั้นนะคะ รสชาติก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับสภาพพื้นดิน อากาศแล้วก็การดูแลเอาใจใส่ของแต่ละสวนนะคะ และสวนที่แม่รักจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็เป็นสวนเล็กๆในอำเภอฝางเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่ารสชาติของเขานะคะ แม่รักรับรองเลยค่ะว่ารสชาติดีอร่อยแน่นอนค่ะ ส้มของสวนนี้นะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวอมหวานเข้มข้นค่ะ แล้วก็เนื้อแน่นฉ่ำน้ำแน่นอนค่ะสวนนี้นะคะก็เป็นสวนของหลานชายแม่รักเองค่ะ และปีนี้นะคะก็เป็นปีที่2แล้วค่ะที่จะได้เก็บผลผลิตค่ะ ส่วนราคาของส้มนั้นนะคะ แม่รักจะขายเป็นกล่องค่ะ จะมีขนาดกล่อง 3 กิโล 5 กิโล แล้วก็ 10 กิโลค่ะ 3 กิโล 180 บาท 5 กิโล 280 บาท และ 10 กิโล 530 บาทค่ะ ราคานี้แม่รักได้รวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะในกล่องนั้นนะคะก็จะคละไซส์กันไปนะคะ จะมีไซส์ตั้งแต่เบอร์ 3 ถึงเบอร์ 5 คละรวมกันไปนะคะ เหตุผลที่แม่รักขายส้มของสวนนี้แบบคละไซส์อย่างเดียวนะคะ ก็เพราะว่าแม่รักเก็บสดมาจากสวน แล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดเอง แล้วก็แพ็คส่งให้ลูกค้าเลยนะคะ ไม่ได้ผ่านกระบวนการแว็กหรือว่าเข้าโรงแว็กแบบแยกไซส์นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้รับส้มนะคะที่สดใหม่จากสวนเลยค่ะและในกรณีที่สินค้าเสียหายระหว่างการขนส่งนะคะ แม่รักก็รับเคลมให้ตามจริงเลยค่ะ เพียงแค่ลูกค้าถ่ายรูปของที่เสียหายแล้วส่งมาให้แม่รักนะคะ แม่รักก็เคลมให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ สนใจอยากจะซื้อไปทานนะคะ ก็สามารถทักมาที่ inbox page แม่รักนักขายสายกินได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่รักต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ